ครับผม สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผม มีพี่เขาเอาพระมาให้ผมมาทำคลิปให้ดูอีกแล้วนะครับ อันนี้คือ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว องค์ซ้ายเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับมีห่วงในตัว องค์ขวาเป็น หน้าที่เหมือนเจ้าสัวสองนะครับไม่มีห่วง โอเคแสงเงามันอาจจะบางจังหวะมันอาจจะทับให้มันดูมืดไปนิดนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูให้ดูองค์นี้ก่อน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องเจ้าสัวพิมพ์นี้ให้ดูด้วยนะครับ อ่ะนะครับนิดนึงจะเสริมให้ดูนิดนึงนะครับในเป็นความรู้นะครับสำหรับใครที่ยังพอหาได้อยู่อ่ะโอเค แยกออกไปก่อนเดี๋ยวพระเขาโดนเนี่ยเราเดี๋ยวเป็นรอย เราเขาแยกโฟกัสกันด้วยอ่ะ เรามาลองดูพิมพ์นี้กันนะครับ ผมให้ดูก่อนดูแบบผ่านเลนส์ธรรมดานะครับ ผ่านกล้องโทรศัพท์ธรรมดาเรามาลองดู เห็นไหมฮะ ดูมิติการหล่อนี่คุณดูขอบกระด้งเห็นไหมฮะ คุณดูความเก่าของโลหะไปก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ โลหะมีความเก่า เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วหน้าเนี่ยเหมือนเจ้าสัวสองไหมคุณไปดูเจ้าสัวสองนะครับ เขาจะมีเม็ดกระเด็นเม็ดอะไรพวกนี้ก็คือที่เป็นเม็ดเดือดเนี่ยก็คือเจ้าสัวสองที่ผมพูดในหลายๆคลิปนะครับ เจ้าสัวสองนะพอเขาถอดตัวเอ่อตัวหุ่นเทียนมาปุ๊บเนี่ยเขามีเม็ดกระเด็นตรงไหนจากตัวแม่เนี่ยมันในตัวลูกก็จะเป็นเหมือนกันหมดเพราะว่ามันเป็นการผลิตที่คุมมันมันเป็นวิธีการสร้างที่คุมการผลิตได้ถูกไหมฮะเพราะมันออกมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน แต่ที่เขาบอกว่าเจ้าสัวสองเนี่ยเอามาจากเจ้าสัวหนึ่งผมไม่เคยเห็นมีเจ้าสัวหนึ่งองค์ไหนที่หน้าเล็กแบบนี้เหมือนเจ้าสัวสอง ถูกไหมฮะแล้วมีรอยบีบยอดตรงเนี้ยคุณเห็นไหมผมจะซูมให้ดูอีกที เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมทำให้ดูเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีรอยข้อตรงเนี้ยเห็นไหมครับ สองจุดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำโฟกัสให้ดูเห็นไหมเขาจะมีรอยข้อตรงเนี้ยในเจ้าสัวสอง เนี่ย นะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมซูมออกก่อนเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรงเนี้ย ในพิมพ์เห็นไหมแต่คราวเนี้ยที่เขาจะดูกันนะด้วยตำหนิที่ว่าเป็นดอกกุหลาบเนี่ย คือเม็ดเม็ดเดือดเนี่ย ในแม่พิมพ์ของเจ้าสัวในพิมพ์นี้ที่ผมกำลังให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูอยู่เนี่ย การที่จะมีเม็ดกระเด็นเนี่ยมันมันจะไม่เหมือนกันในในในทุกองค์ถูกไหมฮะเพราะนั้นมันคือการผลิตที่มัน มันมันคุมไม่ได้แต่ในบางตำหนิในบางอย่างที่ผมบอกว่าเส้นตรงเนี้ยมันเกิดจากการเอ่อเส้นตรงช่วงตรงเนี้ยที่มันมีเส้นติ่งตรงเนี้ยมันเกิดจากการทำสเกลในการแกะแม่พิมพ์นะฮะ คราวนี้อันดับแรกเรามาดูเนี่ยเจ้าสัวรุ่นเนี้ยนะผมเก็บมาตั้งแต่ปีสี่สิบแต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับหมายถึงพิมพ์ที่ผมเคยเอามาลงในเป็นเป็นพิมพ์ต้นแบบในคลิปแรกๆของผมเลย พิมพ์องค์เนี้ยนะผมเก็บมาประมาณปีสี่สิบถึงสี่สิบสอง ผมเจอหลังจากเจ้าสัวสองเจ็ดปีแต่ความเก่าของเขาอะเก่ากว่าเจ้าสัวสองมากกว่าเจ็ดปี แล้วหน้าตาเนี่ยใครๆเจอก็ทักเลยนะครับว่าเจ้าสัวสอง แต่ทำไมไม่เคยมีใครทักว่าเจ้าสัวหนึ่งองค์นี้หน้าตาเหมือนเจ้าสัวสอง นึกออกไหมฮะหมายถึงว่าเจ้าสัวสากลที่คุณเล่นกันอยู่ก็เพราะอะไรอ่ะ ต้นแบบมันมาจากองค์แบบนี้นี่มันเอามาจากองค์แบบนี้ ดูไหมฮะ ใช่ไหม ใครที่มีเจ้าสัวสองในมือใช่ไหมตอบตอบผมหน่อย คุณลองหยิบมาส่องดูก็ได้เหมือนผมไหม โดยเฉพาะเม็ดกระเด็นเนี่ยที่มันเกิดอยู่ในเนี้ยก็คือการแต่งแม่พิมพ์เนี่ยแล้วมันเนี่ยแล้วมันไม่สะอาดเพียงพอเนี่ย มันจะมีเม็ดกระเด็นตรงนี้ที่ฝังอยู่ตรงเนี้ยซึ่งมันแก้ไม่ได้ในเจ้าสัวสองเขาจะมีอยู่เนี่ยในซุ้มตรงเนี้ย เนี่ยจะมีอยู่สองสามเม็ดเนี่ยพอดีผมซูมแล้วมันแตกเดี๋ยวผมจะพยายาม ลงกล้องให้ดูอีกที นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมมาลงกล้องให้ดูนะ เรามาลองดูนะครับ เห็นไหมฮะผิวการหล่อเป็นมะระเห็นไหมคุณดูยอดเห็นไหม ผิวเป็นมะระเป็นการหล่อหล่อโบราณแน่นอน ไม่ใช่การถอดซิลิโคน ถูกต้องไหมครับไม่ใช่การถอดซิลิโคนเนี่ยผิวเป็นมะระแล้วคุณดูหน้าโลหะดิ องค์นี้นะครับพื้นเหรียญเนี่ยจริงๆเนี่ยผมมองว่าเป็นเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองแดงแต่ว่ามีการจุ่มเอ่อเป็นคล้ายๆน้ำว่านยาครับเหมือนที่เขาเรียกอาจจะเรียกเป็นจุ่มรักก็ได้นะครับแล้วแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วคุณดูความคมดิ คุณดูความคมของแม่พิมพ์ดิเห็นไหม มันทำเกไม่ได้อะคุณดูดิคุณดูเนื้อเกินที่ซอกซอกจักรแลดิเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยมีเส้นอยู่ด้านในเนี่ยมันเป็นฉลากของการหล่อโบราณเนี่ยคุณดูข้างแขนดิเห็นไหม มันเป็นฉลากของการหล่อโบราณเนี่ย แล้วเนี่ยในซุ้มตรงเนี้ยพอดีเขามีการจุ่มรักทารักไว้นะครับ เนี่ยมันจะมีเม็ดเกินอยู่เนี่ยในเนี่ยในซอกเนี่ยซอกซุ้มเนี่ยซุ้มด้านในเนี่ย เนี่ยเหมือนในเจ้าสัวสองที่เขามีกันอยู่อ่ะคุณเห็นไหม ผมพยายามทำโฟกัสให้นะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยอยู่ในซอกตรงเนี้ยเนี่ยซอกระหว่างเนี้ย เนี่ยในเจ้าสัวสองก็มีนะครับแต่ในเจ้าสัวหนึ่งไม่มีนะ ที่เขาเรียกกันอยู่สากลอ่ะ เห็นไหมแล้วหน้าเนี่ยเห็นไหมเจ้าสัวสองไหม เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยหน้าเล็กๆอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวคุณดูองค์นี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณไปดูอีกองค์นึง โอเคเนี่ยเห็นไหมคุณดูเม็ดบัวดิการหล่อเห็นไหมคมไหม กลมเด้งไหมเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับคุณดูการวางแขนขัดสมาธิเพชรแบบที่เขาชอบพูดกัน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลังก่อนเดี๋ยวผมค่อยดูขอบข้างคุณดูนะ โฟกัสไม่ติดนะ เห็นไหมฮะ สีเขาออกมาเป็นเขาจะเป็นทองแดงเถื่อนอยู่แล้วเห็นไหมช้ำๆเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นช้ำๆเนี่ยเห็นไหม โลหะเขาไม่ใช่โลหะตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับเนี่ย คุณดูดิ เนี่ยแล้วคุณดูขอบกระด้งที่เกิดขึ้นมาดิเห็นไหมกระด้งที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นการหล่อโบราณอ่ะ องค์เนี้ยปกติอ่ะตามปกติที่ผมมีอยู่อ่ะจะเป็นจานเทาะมหาพรหมนะฮะ เดี๋ยวชัดไหม โอเค ชัดไหม ไม่ชัดเนาะ แป๊บนึงนะครับผมพยายามหาโฟกัสให้เจอก่อน อ่ะเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวเทาะมหาพรหมเห็นไหมเห็นตัวเทาะไหมฮะแล้วก็จานพุทโธอรหังภควานะชาลีติแต่องค์เนี้ยเขาจานแปลกไปนะครับ เขาจานแปลกไปแต่ลายมือกับช่องไฟเนี่ยยังเป็นลายมือเดียวกันอยู่ พอซูมเยอะๆแล้วมันภาพมันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่า เห็นตัวทอไหมฮะ เห็นไหมทอ พุทธ เนี่ยเป็นอรหัง เห็นไหมที่เกิดผมอ่านผิดขอโทษนะเป็นพุทธอรหัง ตัวนะ อ่าอันนี้ผมอ่านไม่ออก นะครับเนี่ยเห็นไหม สี่แถวเหมือนปกติเห็นไหมแล้วคุณดูคราบดิคราบความเก่า เห็นไหมครับการหล่อดินไทย เห็นไหมครับ คราบขี้ผึ้งเก่าอ่ะยังติดอยู่นะครับเหรียญจะมีความมันนะฮะแต่มีความแห้งคราวนี้ความแห้งคุณต้องแยกให้ออกนะว่าพระเนี่ยบางทีอ่ะเขาผ่านอากาศมาเยอะเขาก็จะมีความแห้ง ถ้าเกิดคุณลองเอาไปเลี่ยมหรือคุณลองใส่ซองพลาสติกเอาไว้เก็บไว้นานๆเนี่ยถ้าไม่ได้โดนอากาศเลยเขาก็จะกลับมาแฉะผิวก็จะออกมันฉ่ำหมดเดิมอีกนิดนึง เห็นไหมฮะเห็นรอยจานไหม คุณดูความเก่าของเขาดิ เนี่ย เหมือนพระหล่อโบราณที่เขาให้ให้คุณดูปะ เหมือนไหมที่เซียนเซียนต่างๆเขาชอบเอามาอธิบายให้พวกคุณได้ดูกันนะ อ่ะต่อไปคุณมาดูขอบข้างนะครับ เห็นไหมไม่ได้เกิดจากการปั๊ม เห็นไหมไม่ได้เกิดจากการปั๊ม เห็นไหมฮะ มีร่องรอยการเก็บหุ่นเทียนด้านข้างเห็นไหม ให้ดูอีกข้าง ก็ค่อยดูกันไปนะครับคลิปนี้ก็พยายามไม่ให้ยาวมากนี่พอดีพยายามหาเวลาทำคลิปให้ดูอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมครับ เป็นการหล่อนไทยคุณเห็นไหมคราบแว็กคราบหุ่นเทียนไม่ใช่แว็กที่คราบหุ่นเทียนเห็นไหมขี้ผึ้งหุ่นเทียนเห็นไหมเนี่ยมีรอยประกบข้าง ที่ผมย้ำเสมอแม่พิมพ์เขามีแค่เนี้ยเห็นไหมแล้วคุณดูข้างที่คมไหม เนี่ยไม่ใช่การถอดพิมพ์อ่ะ แล้วคุณดูด้านด้านล่างนะด้านฐาน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ช่อชนวนเขามีแค่นี้เห็นไหม เนี่ยดินไทยยังฝังอยู่ข้างใต้นี่เลยเห็นไหมครับ เนี่ยช่อชนวนจุดของช่อชนวนมีแค่นี้ เห็นไหมเนี่ยรอยประกบแล้วก็มีการแต่งหุ่นเทียนด้านข้างเห็นไหมเขายังทิ้งร่องรอยของการประกบเอาไว้เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วคุณดูดิผิวพรรณวันนะคุณดูความคมของเขานะ เนี่ย คุณดูดิเป็นผิวมะระเลยอะเห็นไหมครับ เหมือนมะระไอ้ผักที่เราทำกับข้าวกินอะเห็นไหมดูด้านเนี่ยโดยเฉพาะด้านบนเป็นไหม แล้วคุณเห็นขอบกระด้งไหมเนี่ย มันมาจากการหล่อโบราณดินไทยเนี่ยแล้วคุณดูดิ เนี่ย ผิวเหมือนที่เขาเล่นกันอยู่ไหมผิวเดียวกันเลย เนี่ยเนี่ยคุณดูด้านข้างคุณจะเห็นชัดเลย ผิวเดียวกันไหมกับที่เซียนเขามาลงกันไหมองค์ละเจ้าโสองค์ละหลายเอ่อองค์ละสองล้านห้าล้านที่เขาบอกกันนะคือเขามาหลอกให้คุณไปยึดติดเรื่องราคาโอ้พระต้องราคาเท่านั้นพระต้องราคาเท่านี้เห็นพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มผมผมเขาแบ่งกันอยู่อะ คนไปใช้เนี่ยเห็นเขาเล่ากันมานะคนไปใช้เนี่ยเขาก็เกิดปาฏิหาริย์สำหรับเขานะ เขาบอกว่าเนี่ยบางคนนะเขาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าเชื่อไหมเขามาเขาเขามาขอแบ่งพระจากพี่ๆในกลุ่มอะวันนี้ที่เขามาขอแบ่งพระเขายังไม่มีเงินเลยนะ เขายังไม่มีเงินเลยนะ ผมขอไม่บอกราคานะเพราะไม่เกี่ยวกับผมเขายังไม่มีเงินเลยนะแต่พอเขาได้พระไปปุ๊บเชื่อไหมเขาไปหาเงินอย่างอื่นมามาขอแบ่งปันพระไปก่อนเขาดึงเงินก้อนอื่นของเขามามาจ่ายค่าพระไปก่อนหลังจากนั้นสองวันสองหรือสามวันหรือเท่าไหร่เนี่ยประมาณห้าไม่เกินอาทิตย์นึงเนี่ยเขาบอกเขาหาเงินจากไหนมาไม่รู้เอามาเอามาจ่ายเอามาจ่ายเงินที่เขาดึงมาก่อนเนี่ยได้จนครบ เออเขาบอกมันก็แปลกนะส่วนพี่อีกท่านหนึ่งนะครับทำงานอยู่หน้าที่การงานดีนะเออเป็นพี่อาวุโสท่านหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเชื่อไหมพอได้พระจากจากคนในกลุ่มไป แค่บอกว่าปิดนะแค่บอกว่าเขาเอานะเขาบอกว่าเนี่ยมีลูกค้าเขาว่าที่เป็นหุ้นส่วนอะโทรมาไอ้ส่งข้อความไลน์มาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะโอนเงินมาให้สองแสน ผมไม่ได้ผู้พี่ยึดติดตรงนี้นะแต่ผมอยากจะบอกว่าพระท่านน่ะคนที่ใช้แล้วอ่ะพุทธคุณก็ดีแล้วราคาเนี้ยคือผมไม่ได้ขายนะเพื่อนผมก็ไม่ได้ขายนานๆจะเจอมาแบ่งปันกันสักที นึกออกไหมฮะแต่คนที่ใช้แล้วเนี่ยแล้วเขาเข้าใจวิธีการผลิตเขาเข้าใจวิธีการสร้างเขาเข้าใจถึงพุทธคุณว่ามันไม่ได้มีราคาค่างวดที่แพงขนาดนั้น แล้วเขาเชื่อในสิ่งที่ผมอธิบายและเพื่อนผมอธิบายว่าแบบนี้มันทำเก๊ไม่ได้ พอเขาเชื่อแล้วในสิ่งที่เขาศึกษานะไม่ได้เชื่อด้วยลมปากแบบที่เซียนบอกองค์นี้ห้าล้านผมรับซื้อองค์นี้แสนหนึ่งผมรับซื้อ ถูกไหมเขาไม่ได้เชื่ออย่างนั้น ผมบอกว่าถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆหามาได้เนี่ยแล้วหามาใช้กันเองเนี่ยโดยที่มีความเข้าใจมันจะส่งต่อเป็นมรดก ทุกวันนี้ที่คุณหากันได้เนี่ยแล้วคุณเชื่อว่าพระมันมีราคาเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นอะไรเงี้ยแล้วคุณเอาไปให้เซียนดูเพราะคุณตั้งใจจะขายกันมันก็เลยกลายเป็นพุทธพาณิชย์ นึกออกไหมฮะคุณก็จะโดนพระเกพระอะไรกันไปอีกจิปาถะ แต่ถ้าเกิดคุณดูเอาไว้ใช้แล้วถ้าเกิดคุณทำแล้วเนี่ยทำงานไปแล้วคุณแขวนท่านเนี่ยแล้วคุณใช้งานใช้ใช้ใช้พุทธคุณเนี่ยแล้วคุณอาราธนาใช้ดีๆเนี่ยพอชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าขึ้นมาเนี่ย ถามหน่อยคุณไม่เก็บคุณไม่คิดจะเก็บสิ่งนั้นที่คุณเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจส่งต่อให้ลูกหลานคุณเหรอ ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ทำแต่ผมก็ไม่รู้นะอนาคตลูกผมมันจะเอาหรือเปล่านะอ่าโอเค องค์เนี้ยผมขอแบ่ง พี่เขาขอแบ่งจากเอ่อ ทีแรกผมจะขอแบ่งนะเขาไม่ให้ พี่เขาขอแบ่งมานะเนี่ยจากคุณอาท่านที่เขารู้จักเนี่ยหน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนที่เขาเล่นกันไหมเดี๋ยวเรามาลองชม นี่เห็นไหมคุณดูความเก่านะ อันดับแรกอ่ะเดี๋ยวขออธิบายอย่างนี้ก่อน ของที่มันแพงพระเครื่องเนี่ยที่มันแพงมันแพงที่ความเก่า แต่คุณมาลองคิดดูดิพระเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ทำไมมันแพงมันแพงเพราะเขาใช้เนื้อทองคำแล้วมันแพงโอเวอร์ไหมพอขยับจากคนสร้างขยับนิดนึงคุณบอกว่าคุณเอาเงินไปถวายพระคุณไม่ให้คุณไม่ให้วัดสร้างเองอ่ะคุณก็ออกทุนให้วัดไปดิ คุณจะมาไล่ขายเขาทำไมอ่ะถูกปะเพราะคุณเป็นหุ้นส่วนใหญ่ไงคุณเป็นคนจัดสร้างเองไงเงินอ่ะเงินเข้าพกเข้าห่อคุณไง ถูกไหมพระใหม่มันแพงมันแพงเวอร์อ่ะ ผมถึงมองว่าแบบมันมันไม่สมเหตุสมผลนะแล้ว พระท่านมันก็จะโดนตีค่าเป็นมูลค่าอันนี้ไม่นิยมอันนี้ไม่เล่นอันนี้ไม่หาอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ถึงยุคคุณไม่มีความเข้าใจแล้วคุณไปตามพวกเขาเนี่ยคุณได้อะไรอ่ะ ถูกไหมคุณยิ่งไปเล่นอ่ะวงการมันก็จะยิ่งเขาเรียกอะไร demand กับ supply ค่าความต้องการมันจะยิ่งมากเพิ่มมากขึ้นเขาที่ได้เงินคือเขา แล้วคุณได้อะไรอ่ะคุณตะวันวันวันคุณต้องเบียดเวลา สองสาม ชั่วโมงไปเดินสนามพระหาพระไปขายพวกเขาเหรอ คุณหาคุณหาไปขายเขาค้าให้เขาเขาก็รู้ว่ามุมเนี้ย องค์เนี้ยเขาได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เขาก็หักคุณเหลือเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นคุณได้มาปุ๊บคุณถือว่าเฮ้ยดีเว้ยวันนี้ไม่แค่ไม่เก๊ได้กำไรห้าร้อยพันหนึ่งคุณก็เอาแล้วแล้วมันไปขายคุณต่อเท่าไหร่ ถูกป่ะ อ่ะมันก็จะไปตกเป็นภาระของคนอื่นเข้าไปพอถึงเวลาเขาซื้อแสนหนึ่งเขาไปขายเขาไปขายหักสามสิบเปอร์เซ็นต์โดนไปแล้วสามหมื่น เฮ้ยเหนื่อย เนี่ยพระนี่นะครับที่เขาเล่นกันนะเขาเล่นที่ความเก่านะครับฉะนั้นคุณดูเก่าให้ออกก่อนว่าไหนคือเก่าอันไหนคือเก่าจริงอันไหนคือเก่าหลอกนะครับอ่ะเรามาลองดู นี่คือเนื้อเงินนะครับ เห็นไหม เก่าไหม นี่คือเนื้อเงินนะเนี่ยคุณเห็นสนิมไหมเนี่ยผมจะขยายให้ดูเนี่ย ที่เข่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงหาโฟกัสให้เจอ เนี่ย เป็นสนิมดวงเลยเนี่ย ผมให้ดูรูปอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยแล้วคุณดูดิขอบกระด้งก็ขึ้น ความความงานความมันความเงาของหุ่นเทียนอ่ะของขี้ผึ้งเขายังอยู่เห็นไหม มีคราบสนิมอยู่ เห็นไหม สนิมสนิมของเงินเขาจะขึ้นเป็นจ้ำเนี่ยธรรมชาติเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมคุณดูความมันดิเนี่ย เห็นไหมหลังแอนแอนหน่อยเห็นไหมหลังแอนแอนหน่อยเนี่ยเหมือนที่เขาเล่นกันไหม เนี่ยแต่เขาไม่รับกันนะว่าแบบนี้มี แต่ผมมองว่าอันเนี้ยเขาก็คือเป็นพระแท้เนี่ยแล้วคุณดูสนิมเงินนะผมให้ดูตรงนี้ สนิมเงิน คุณดูดิ เดี๋ยวโฟกัสติดไหมเนี่ยเก่าไหมเนี่ยแค่คุณดูเก่าให้เป็นนะ คุณอาจจะได้ของดีก็ได้เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังนะพิมพ์เมื่อกี้ อันนี้ผมมาลงกล้องให้คุณดูอ่ะ เนี่ย ทีแรกอ่ะเขาก็จะมาบอกให้คุณดูตำหนิที่เก้านาฬิกากับสิบเอ็ดนาฬิกาพอตอนหลังเขาบอกว่าตำหนิไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้พอตอนหลังเขาบอกว่าเขาไม่ดูแลตำหนิเขาดูที่ความเก่าเขาดูที่การผลิต สรุปคุณจะไปเล่นแบบไหนกับเขาอะเขาเปลี่ยนได้ตลอดอะแต่คุณพอพัดติดมือแล้วอะ ถูกไหมคุณคุณจะไปหลอกขายใครเหมือนเขาอะมันก็ไม่ได้ถูกปะ เนี่ยแล้วคุณดูหน้าดิ พระเจ้าสัวในหน้าพิพิธภัณฑ์ก็อย่างหนึ่ง ในหน้าที่เซียนเล่นก็อย่างหนึ่ง แล้วหน้าเจ้าสัวสองก็อย่างหนึ่ง แล้วอะไรคือต้นแบบอะ ถูกไหมเนี่ยคุณดูความเก่า พระเขามีห่วงเลยจับยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึงเนี่ยเหมือนไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ ชัดไหมเดี๋ยวผมทางออกหน่อยดีกว่าโอเค ลองตีกล้องให้ดูใหม่ อ่ะเรามาลองดูความเก่านะครับ เนี่ยเนื้อเงินเนื้อเงินเก่าเห็นไหม เขาไม่ใช่สนิมดำจากการหมักนะครับเห็นไหมครับ มันเกิดจากฝุ่นอะเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคุณเห็นขอบกระด้งที่ขึ้นไหมเนี่ย แล้วคุณดูมิติของเขาดิเนี่ยเนี่ยคุณดูความคมของเขาดิ เนี่ยพอเอียงเนี่ยเราจะเห็นความคมนะเห็นไหม มิติความคมของเขามันไม่ได้เกิดจากการถอดซิลิโคนเห็นไหมครับ เนี่ยดูผิวพรรณวรรณะดูความเก่า ดูเก่าให้เป็นก่อนนะครับ เนี่ย เห็นไหมคุณดูหน้าดิเนี่ยคุณดูคางดิเห็นไหม ใต้คางยังคมลึกเข้าไปเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วคุณดู เห็นไหม การเชื่อมประสานเดี๋ยวผมหมุนพาก่อน ให้ดูขอบข้างก่อนดีกว่าเนาะเอาโอเค เนี่ยเห็นไหม อ่ะ คุณเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นร่องเห็นไหมร่องประกบเสริมหลังเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ย โดยที่ความที่ว่าเนื้อเงินเขาอ่อนนะครับบางทีคุณอาจจะมองหายากนิดนึงถ้ามันมีไม่ชัดเจนเห็นไหมคุณเห็นร่องประกบไหมเนี่ย ผมให้ดูอีกข้าง เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมร่องเนี่ยเนี่ย เนี่ยคุณเห็นร่องไหมเนี่ย แล้วคุณมาดูอีกข้าง คุณเห็นร่องประกบไหมเนี่ยร่องประกบของคุณเทียนเห็นไหมเห็นไหม เรามาลองดูด้านใต้ฐาน เดี๋ยวโฟกัสให้เจอก่อน เห็นไหมคุณเห็นความเก่าครับเห็นสนิมเขาไหม เขาเกิดขึ้นเองนะ เห็นไหม มันจะมีสีโลหะอื่นๆที่ผสมอ่ะมันไม่ใช่เนื้อเงินเนื้อเงินที่บริสุทธิ์อ่ะ เห็นไหมครับจะออกแดงๆอมแดงๆอมชมพูชมพูนะฮะ เห็นไหมเนื้อเขาจะไหมไหมนะคุณเห็นคุณเห็นหลังไหม เห็นไหมหลังมันจะมีรอยประกบอยู่เห็นไหมเนี่ยบางๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นรอยประกบไหมเห็นร่องไหมเนี่ย ร่องการเสริมหลังเนี่ย เดี๋ยว โฟกัสให้ติดกันเนี่ย คุณเห็นร่องตรงนี้ไหมครับเนี่ยเป็นหลุมๆเลยเห็นไหมเกิดจากการเสริมเสริมหลัง เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ร่องเนี่ยเห็นไหมอ่ะโอเคเรามาดูสนิมหลัง เห็นไหมครับ มันสูงไม่ค่อยได้นะ เป็นที่อะไรผมไม่ทราบเหมือนกัน เห็นไหมจะออกผิวออกชมพูชมพูนิดๆเป็นเนื้อเงินไม่บริสุทธิ์นะครับอาจจะมีเศษของเป็นเนื้อ จะเรียกว่าอะไรจากเบ้าหลอมอาจจะมีเนื้อทองแดงติดบ้างแต่น่าจะเป็นเนื้อทองคำมากกว่านะ ผสมนิดๆเห็นไหม อืมออกออกออกสีวันหน้าประมาณนั้นจะออกออกชมพูอ่อนเรื่อยๆเห็นเห็นเนี่ยครับเห็นไหมครับ ผมว่าน่าจะเป็นพวกทองแดงนะ ออกชมพูเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมออกชมพูไหมเนี่ยกลางกลางเลนเลยเห็นไหมเห็นไหมออกชมพูอ่อน หรืออาจจะเป็นทองคำก็ได้ผมไม่ค่อยมั่นผมไม่ค่อยแม่นในเรื่องเนื้อโลหะเท่าไหร่นะอย่างที่เคยบอกประจำเห็นไหม คุณดูด้วยความเก่าเนี่ย เนี่ยแล้วคุณดูการเชื่อมประสาน เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยการเชื่อมประสาน เห็นไหมคุณเห็นตัวประสานไหม อุ้ยเกือบหล่น เออ ดึกแล้วก็มือไม้ไม่นิ่งอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคุณดูความเก่าของหูเหรียญเห็นไหม เขาเป็นการทำเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ เห็นไหมที่ผมพูดประจำอะ ทำเส้นทำเส้นขึ้นมาเองนะเนี่ยแล้วมีการมาเชื่อมเห็นไหม ผิวจะออกย่นย่นเห็นไหม แต่มีความมันเห็นไหม อย่างที่บอกมันต้องมันต้องขึ้นมันต้องทำเส้นเส้นเส้นเนี่ยเส้นเนื้อเงินเนี่ยหุ่นเทียนขึ้นมาก่อนเนี่ยเห็นไหม เขาจะไม่คมเห็นไหมเขาจะไม่กลมดิกซะทีเดียวเห็นไหม แต่ยังมีความเป็นความมันอ่ะมันคล้ายๆหุ่นเทียนเห็นไหมสนิมเห็นไหม ยังเก่าขนาดนี้ขนาดหูเหรียญนะเนี่ยคุณดูการเชื่อมประสาน เห็นไหมครับเห็นการเชื่อมไหมเนี่ย ไม่ชัดนะ ไม่ชัดนะ ผมพยายามจะโฟกัสเกินไปหรือเปล่าก็ถึงไม่ชัด เห็นไหมฮะ เห็นไหม ให้ดูรอยจานนิดนึง เฮ้ยไม่ชัดเลยเป็นที่อะไรเอ่ย ไหนเอ่ยนี่รอยจานนี่เห็นไหม เห็นตัวท็อปไหมครับ ไม่ใช่บูเพิ่มแน่นอน เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยรอยจานเก่านะไม่ใหม่นะ เนี่ย ขนาดเป็นตีนเป็ดเลยเห็นไหม เป็นเป็นแบบมีรอยขีดข่วนอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยสนิมโอเค น่าจะพอได้ความเข้าใจนะครับในพิมพ์นี้ หรือเปล่าใครมีอะไรสงสัยหรือต้องการถามถามได้นะครับ ในในคอมเมนต์นะครับแล้วผมจะพยายามมาตอบให้ทุกคนได้ดูนะครับเห็นไหม หน้าเหมือนที่เขาเล่นกันอยู่ไหม เนี่ยหน้าอย่างนี้แหละความเก่ามันได้อายุเดียวกันอ่ะ พระท่านมีเยอะหลวงพ่อบุญนะเจ้าสัวเนี่ยท่านสร้างต่อเนื่อง เชื่อผมดิแล้วพี่ๆไปเชื่อไปเก็บไปเชื่อผมเถอะ อยากให้เชื่อและอยากให้มีเอาไว้ใช้กันนะ นึกออกไหมหากันเองอ่ะ บางคนเขาก็ได้ถูกนะบางคนเขาก็ได้แพงนะ เออก็บัฟกันไปบัฟกันมาก็สนุกดีนะแต่มองเป็นพี่น้องกันนะในกลุ่ม คราวนี้พิมพ์นี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ คือผมจะไม่เอาเหรียญที่มันเป็นเหรียญที่ผมมองว่าไม่ดีมาให้ดูนะครับผมอยากให้มองว่าเหรียญแท้เนี่ยที่ผมมองว่าเหรียญแท้เนี่ย มาให้ดูกันเดี๋ยว คือพระเนี่ยนะครับดูให้เก่าก่อน ดูให้เก่าก่อนเส้นเนี่ยให้คมก่อนเห็นไหมเนี่ย พระด้านน่ะพิมพ์พวกนี้พิมพ์เนี้ยนะโดยเฉพาะพิมพ์เนี้ยนะเขามีการเอาโลหะเนี่ยไปหลอมรีด เป็นแผ่นถามว่าสมัยนี้ทำได้ไหมทำได้ แต่เนี่ย มันเป็นทองคำ มันไม่ใช่เอาทองเปลวมาแปะนึกออกไหมฮะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ยทองบางๆเนี่ยแปะอยู่เนี่ยเห็นไหมแล้วผิวตึงเนี่ยเห็นไหม เป็นผิวผสมเห็นไหมครับระหว่างเงินกับทองแดงแล้วก็มีทองคำบางๆเป็นน้ำทองบางๆนะอยู่ในโลหะแล้วก็ปั๊มเข้าไปเลยเห็นไหม เห็นไหม อ่าพอรีดปุ๊บเนี่ยเนื้อเนื้อเขาก็จะบางแล้วก็ขยายไปเนี่ยมันคือการเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวหล่น มันคือการขยายของเนื้อทองคำที่มันบางออกไปเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็ไปปั๊มที่พระเนี่ยความคมเขาจะมีเห็นไหม ในพิมพ์เนี้ยที่ที่คุณบอยเขาเอามาลงเนี่ยเขาแล้วแต่เขานะเขาบอกว่าพิมพ์นี้เก๊แต่พระเขาก็คมสู้ผมไม่ได้อะเนี่ยคุณดูเส้นดิ เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยเนื้อที่ปิ้นขาดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูยังคมตั้งดึงขนาดเนี้ยเห็นไหมเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยแล้วคุณดูหลังนี่ เนี่ย เห็นไหม เก่าขนาดนี้แล้วคุณดูรอยจานดิเนี่ยรอยจานในพระกลุ่มพวกนี้ที่ผมเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆดู รอยจานเขาเป็นจากคนคนเดียวกันนะครับ แล้วความเก่าแบบนี้พูดตรงๆนะ คุณไปหามาขายผมก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเก๊นะผมขอซื้อรับนะรับซื้อในราคาเก๊นะเนี่ย แล้วคุณดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เก่าไหม เนี่ย ผิวออกชมพูชมพูเนี่ยเอาเหลืองๆเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบมีมีละอองเป็นทองทองหน่อยเห็นไหม เนี่ยคุณดูเส้นนี้ยังคมอยู่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ถ้าท่านสึกหน่อยนะใช่ไหมยังตั้งอยู่ในบัวเห็นไหม เนี่ย โอเค ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงได้ความเข้าใจในพระชุดนี้ไปบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูโฟกัสอีกที นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับอยากให้ผมอยากเผยแพร่นะ ว่าพระท่านน่ะ ไม่ได้สร้างแค่ครั้งเดียวผมถามว่า พระวัดนางสาวเนี่ยที่เป็นชินราชเนี่ยของวัดนางสาวเนี่ยหลวงปู่บุญไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการจัดสร้างในปีสองสี่หกสาม ผมถามว่าแล้วทำไมท่านถึงไม่สร้างเองเพราะในเมื่อท่านเป็นนักสร้างพระทำไมมาถึงมาเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่เจ้าคุณ วัดกัลยาเนี่ยท่านมาสร้างให้ในปีเจ็ดสี่เพื่อฉลอง อายุครบแปดสิบสี่รอบในปีเจ็ดห้า ทำไมมันแล้วทำไมมันถึงเอาพิมพ์นั้นมาถอดพิมพ์คุณบอกว่าสร้างในครั้งเดียวกันแต่สุดท้ายตอนหลังคุณมาเจอเนื้อทองเหลืองที่เก่ากว่านะครับ แล้วคุณมาบอกว่าพระทองเหลืองคุณคิดว่าสร้างสร้างก่อนเจ้าสัวที่วัดหล่อที่วัดกลางบางแก้วทีแรกคุณบอกว่าหล่อหล่อที่อะไรนะหล่อที่วัดกลางบางแก้วแล้วมาทำรวมกันแต่ตอนหลังคุณบอกว่ากัลยาเก่ากว่ามันมัน คำโกหกอะโกหกยังไงมันก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆอะนึกออกไหม เออทุกวันนี้ยังไม่เห็นมีใครมาบอกองค์ไหนเลยองค์นี้โอ้โหไม่เห็นมีใครมาพิมพ์โพสให้ดูหรือว่าเอามาแชร์ใน Facebook หรือเซียนคนไหนมาลงให้ดูแล้วเนี่ยนะครับคือพระต้นแบบของเจ้าสัวสอง ทุกคนก็จะขายเป็นเจ้าสัวหนึ่งเจ้าสัวหนึ่งเจ้าสัวรุ่นแรกหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญผมไม่เคยเห็นองค์ไหนเลยที่เหมือนเจ้าสัวสอง หน้าเล็กๆปลายปลายแบบปลายปลายมีรอยบีบอย่างเงี้ยเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยเจ้าสัวรุ่นแรกเนี่ยองค์ไหนที่มันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณดูนะเนี่ยแบบองค์เนี้ย เนี่ยเนี่ย ปลายมีรอยบีบอย่างเงี้ย โฟกัสให้ดูที่เนี่ยปลายมีรอยบีบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วหน้าเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ทั้งนั้น หน้ากลมๆเนี่ยหน้ากลมๆอะไรพิพิธภัณฑ์ทั้งนั้นเนี่ย ก็เล่นพระเช่าหาใช้สตินะครับคิด วิเคราะห์และทบทวนตัวเองให้ดีก่อนเช่าซื้อพระทุกครั้งนะครับ เงินในเมื่อยังอยู่กับเราเนี่ยใช้สติให้ดีนะครับก่อนที่มันออกไปแล้วมันจะทำให้เรา คิดมากนะมันจะไม่สนุกในการสะสมนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ